สำหรับ Inter News วันนี้นะครับไปดูกันนะครับเป็นข่าวที่ค่อนข้างใหญ่โตเลยทีเดียวที่ประเทศอินโดนีเซียนะครับสำหรับอดีตนักวอลเลย์บอลทีมชาติก็ผลออกมาว่าเป็นผู้ชายนะครับดังภาพที่เห็นเลยคือ ตามภาพข่าวนี้นะครับโดยพลเอกอันดิกาเปอร์กาซาเสนาธิการทหารบกอินโดนีเซียออกแถลงการยืนยันผลตรวจนะครับของเอพริลแมงกาแนงส์เกี่ยวกับเรื่องระบบทางเดินปัสสาวะที่มีความผิดปกติหรือคือรูเปิดของท่อปัสสาวะเนี่ยไม่ได้เปิดที่ปลายสุดของอวัยวะเพศแต่มาเปิดค่อนข้างไปทางด้านล่างของอวัยวะเพศรวมถึงการตรวจฮอร์โมนนะครับเพราะว่ามีฮอร์โมนเพศชายที่มากกว่าจากการตรวจทางรังสีวิทยาพร้อมเปิดเผยนะครับว่าแมงกะแนงเนี่ยนะครับเกิดมาเป็นผู้ชายที่มีความผิดปกติของระบบทางเดินปัสสาวะ โดยการตรวจสุขภาพครั้งนี้เนี่ยเริ่มดำเนินการที่โรงพยาบาลในจังหวัดสุลาเวสีเหนือวันที่ 3 กุมภาพันธ์ ข้อจำกัดของโรงพยาบาลทำให้กองทัพอินโดนีเซียตัดสินใจนำแมงกะแนงไปยังจาการ์ตาเพื่อพิสูจน์ให้ชัดเจนเพิ่มเติมเรื่องที่เป็นผู้ชายอย่างเป็นทางการต่อไป สำหรับเอพริลแมงกะแนงนี่นะครับประกาศเลิกเล่นวอลเลย์บอลไปนะครับเมื่อกันยาปี 2020 ที่ผ่านมาโดยให้เหตุผลว่าอยากมีชีวิตที่ดีและต้องการอยู่กับความจริงในหัวใจ ทั้งนี้แมงกะแนงเนี่ยนะครับยังเคยย้ายมาเล่นในซุปเปอร์ลีกที่ประเทศไทยกับเจเนอราลี่สุพรีมชลบุรีอีเทคเมื่อปี 2019 พร้อมกับพาทีมเนี่ยคว้าแชมป์ เจ้าตัวยังคว้ารางวัล MVP มาครองได้อีกด้วยนะครับ ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นในเรื่องของการตรวจสอบสืบเพศเนี่ยนะครับในปัจจุบันเนี่ยมักจะต้องยึดของการตรวจเรื่องของฮอร์โมนเนี่ยเป็นหลักนะครับ
WeR News ข่าวในมือคุณ